อ่าวันนี้เราก็ออกเดินทางไปหาน้องสแน็คไมค์หมดหนี้กันนะครับ ที่ลพบุรี เราก็เดินทางเลียบเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ไปต้นไม้เยอะมากเลยครับ อ่าและเราก็มาถึงกันแล้วนะครับ
อ่านี่เรามาถึงแล้ว อ่าสวัสดีครับน้องสแน็ควันนี้เรามาเรามาเจอกันเรามาเยี่ยมเดี๋ยวเรามาช่วยโปรโมททำคอนเทนต์กันนะครับ
ดี ครับ ดูตัวจริงหล่อตัวจริงหล่อ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำคอนเทนต์แล้วปั้นให้ดังใน TikTok กัน แล้วก็จะเอาสินค้ามาให้ด้วยอ่าเดี๋ยวให้ด้วย
อ่านี่แหละดูประจำเลย
อ่า
ฉัน
เดี๋ยววันนี้เรามาร้องเพลงกันแล้วเรามาไลฟ์สดแล้วมาถ่ายคลิป
เอาไปดูไป อืม
อ่าแล้วเวลาเดี๋ยวพอเราทำคลิปด้วยกันเนี่ยแล้วแล้วแท็กมาหากันแล้วเดี๋ยวคนช่องพี่ก็จะมาตามช่องเรา
อ่ะ ใช่
เสียงคุยครวญหวนมากับลม พี่สะอื้นฟื้นระทม กล้ำกลืนฟื้นคมใจเหงา คลุยคลางครวนพี่หวนคะนึงถึงเจ้า ฟังเสียงริ่งรีดร้าว พี่ยิ่งเศร้า ไม่ไหว
น้องจากนาหายหน้า จากจร สู่กรุงเทพมหานคร
อืม
ฝากฟังดูแฟนเพลงนะ
เดี๋ยวเพลงเต็มเราจะมาลงให้อีกทีหนึ่งนะครับ
รอ อ่าวันนี้เราอยู่กับร้องด้วยช่วยได้นะ วันนี้เรามาเยี่ยมน้องสแน็คกับย่าชวดใช่ไหมย่าชวดตาชวด
ครับ
ย่าอ่าย่าชวด ใช่ไหมทำอะไรขายบ้างนะครับ
ทำกล้วยฉาบ
อ่า
จ้ะ
กล้วยฉาบแล้วเราลงช่องไหนนะ
ช่องย่าส่ง TikTok Shop ครับ
ย่าส่งอ่าย่าส่ง
ย่าส่ง
TikTok Shop นะไปตามกันได้เลยนะครับ
กล้วยหลายรสเลยครับ
อ่า
มีรสปาปริก้ารสบาร์บีคิว หลายรสครับ
อ่า
อ่า
แล้วก็วันนี้พี่เวสป้าก็จะเอาอ่าเดี๋ยวจะมีสินค้าส่งมาให้ด้วยอ่าที่เราบอกกันไว้เดี๋ยวจะมีสินค้า ยี่สิบ บาทของดีจังทุกอย่าง ยี่สิบ นะครับผู้สนับสนุนเราก็เดี๋ยวจะส่งสินค้ามาให้ลงขายใน TikTok Shop ในนู่นนี่นั่นหรือเราโปรโมทขายได้ สองหมื่น บาทนะแล้วแล้วของสแน็คช่องอะไร TikTok
เอ่อ ช่องน้องสแนคไมค์หมดหนี้ครับ
อ่านี่ อาจารย์ผู้ฝึกสอนเดี๋ยวเราจะเชิญมาร้องหน่อยนะคุณปู่
ขวัญหายจดหมายแม่ส่งมา
ควัน
เนื้อจดหมายเขียนว่าระทมเจียนบ้า หน้าฝนแล้ง
อ่าอันนี้อาจารย์ผู้ฝึกสอนนะของน้องสแน็คนะ
ครับ
ไม่นำทางรถไปก็อีอะไรนะ